สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมวันนี้เมนูที่เรานำมาฝากกันนะครับเรียกว่าหมูผัดน้ำพริกเผานะครับผมมาดูส่วนผสมกันครับผมโอเคครับผมอย่างแรกนะครับเรามีหมูนะครับมีเห็ดนางรมนะครับมีน้ำสต๊อกนิดหน่อยนะครับหอมหัวใหญ่หั่นเต๋าเล็กนะครับผมแน่นอนมีพริกเผานะครับน้ำมันหอยน้ำมันนะครับแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานิดหน่อยนะครับผมโอเคมาดูวิธีทำกันเลยครับโอเคครับผมก่อนอื่นเรา ตั้งไฟรอไว้เลยนะครับวอร์มกระทะให้ร้อนผมเปิดไฟอ่อนๆไม่ต้องแรงมากวอร์มกระทะไว้ระหว่างนั้นเรามาจัดการกับหมูของเรานะครับหมูอันนี้ผมแอบขี้โกงนะครับหมักน้ำมันหอยแล้วก็พริกไทยเอาไว้นิดนึงแล้วนะครับทีนี้เราจะเอามา หั่นให้มันเป็นชิ้นสวยงามกันนะครับ ปกติแล้วเนี่ยผมเป็นคนชอบหั่นเต๋ามันจะได้กินง่ายแต่ว่าเมนูวันนี้อยากให้มันดูแปลกตาไปนิดนึงผมจะหั่นให้มันเป็น แผ่น นะครับ แผ่นบางนิดนึงนะครับไม่ต้องบางมากนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะไม่สวย นะครับ โอเค ก็ ระหว่างที่เรากำลังหั่นนะครับกระทะมันก็เริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันจะพอดีกัน โอเคครับ โอเคกระทะเราได้แล้ว ครับผมเร่งมันขึ้นนิดนึง ครับผมลงน้ำมันละ ครับน้ำมันพอประมาณไม่ต้องเยอะมากนะครับเพราะว่าพอเราเอาหมูลงไปทอดแล้วเนี่ย มันจะคาย น้ำออกมานิดหนึ่งถ้าน้ำมันเยอะเกินไปมันจะแบบปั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 บครับมันดีดอ่ะโอเค ผมลงหมูเลยขออนุญาตใช้มือ โอเคผมเร่งไฟขึ้นแล้ว อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับ คือผมจะชินกับการเอาเนื้อสัตว์เนี่ยลงไป ปรุงก่อนลงไปคลุกก่อนนะครับแล้วเราพักมันแยกออกมา สำหรับบางคนก็อาจจะเริ่มที่หอมใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่อันนั้นก็สูตรใคร เทคนิคใครเทคนิคมันของผมเนี่ย สาเหตุที่ผมเอาพวกเนื้อสัตว์ลงไป คลุกก่อนเนี่ยเพราะว่า เราต้องการให้มันได้สี แล้วก็ได้ความสุกตามที่เราต้องการถ้าเกิดเราเอาลงไปทีหลังเนี่ยการคุมสีมันจะเป็นเรื่องที่ยากกว่าและที่สำคัญก็คือหลังจากนั้นเนี่ย พอเราเอาเนื้อสัตว์ลงไปคลุกก่อนแล้วเราพักมันไว้เนี่ยสิ่งที่ตกค้างอยู่ในกระทะก็คือรสชาติความหอมนะครับความอร่อยของเนื้อสัตว์นั้นๆที่เราจะเอามาทำอาหาร ของเรานะครับ โอเค แป๊บเดียวก็คงจะได้แล้วครับ หมูผมหอมน่าดูเลย เอาละครับผมเอาหมูออกมาพักก่อนนะครับ โอเคครับหลังจากนั้นเราเอาหอมใหญ่ลงกระทะเดียวกัน หมูเลย หอมใหญ่ผมหั่นเป็นเต๋าเล็กนะครับ ทำให้ง่ายต่อการปรุงผมเร่งไฟนิดนึงโอเค ง่ายต่อการปรุงแต่ว่าต้องระวังนะครับยิ่งชิ้นมันเล็กนะมันยิ่งไหม้ง่ายเราก็ต้องพยายามหมั่นคนให้มัน สุกทั่วทั่ว โอเค สิ่งที่หลงเหลืออยู่ในกระทะนะครับก็คือ น้ำจากหมูนะครับความหอมรวมถึงเครื่องที่เราหมักหมูไว้ด้วยมันก็ทำให้ หอมของเราดูมีสีนะครับแล้วรสชาติมันก็จะ รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน อ่ะตอนนี้ หอมเราเริ่มสีแล้ว เราผัดให้หอมนิ่มนะครับให้มันออกใสๆ รสชาติของหอมหัวใหญ่เนี่ยมันจะอร่อยเต็มที่ตอนที่มันเริ่มใสๆนะครับหลังจากมันเริ่มใสแล้วเนี่ยถ้าเราดูให้ดีๆถ้าไฟมันแรงเกินไปหรือว่าเราทิ้งมันเอาไว้นานมันก็จะเริ่มไหม้นะครับได้ที่ละ ผมลงเห็ดครับ ใส่น้ำสต๊อกลงไปนิดนึงเพราะว่ามันเริ่มแห้งแล้ว น้ำสต๊อกพยายามใส่ทีละน้อยนะฮะอย่าใส่ทีละเยอะ เพราะว่ามันจะทำให้แฉะแล้วรสชาติก็จะเสีย ทีนี้ที่ใส่น้ำสต๊อกตอนนี้เลยเพราะว่าอย่างที่บอกมันเริ่มแห้ง ผมจะเริ่มลง มันหอยครับ ลงไป ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนิดนึง ตอนนี้ผมเอาหมูกลับลงมา เราจะได้หมูพร้อมทั้งน้ำที่คายออกมาจากตัวหมูด้วยนะครับเป็นน้ำซุปในตัวของมันนะฮะอร่อยมาก เอาละ โอเคถึงเวลาของพระเอกแล้ว พริกเผา ลงไปเลยครับ จะมากจะน้อยแล้วแต่ชอบนะครับแต่ว่าถ้าเป็นผมผมจะใส่ประมาณ2ช้อนพูนๆนะครับอันนี้มันก็ประมาณนั้นอยู่แล้ว ก็ลงไปพริกเผาลงแล้วเนี่ยต้องรีบหมั่นคนนะครับระวังมันจะไหม้ แล้วก็ ทางที่ดีที่สุดนะครับก็มีน้ำสต๊อกหรือว่ามีน้ำเปล่าก็ได้นะครับถ้าไม่มีน้ำสต๊อกไก่ อยู่ใกล้ๆมือไว้ครับเพราะว่าเวลาเราผัดไปแล้วมันเริ่มแห้งเนี่ย ถ้าเรามีน้ำสต๊อกอยู่เราใส่ลงไปทีละนิดมันก็ทำให้ชุ่มชื่นขึ้นทำให้มันไม่ไหม้นะครับ โอเคตอนนี้ผมคิดว่า มันน่าจะใกล้เต็มที่แล้วผมลงน้ำสต๊อกอีกนิดนึง โอเค ตอนนี้ผมขออนุญาตชิมนิดหนึ่งนะครับ โอเค ถ้าสังเกตว่า มันเหมือนจะมีปริมาณน้ำออกมาอีกนะครับ อันนี้คือออกมาจากเห็ด เพราะเห็ดนางรมของเราค่อนข้าง จะมีน้ำอยู่ข้างในเยอะพอสมควร ก็เลยผมก็ยังจะผัดต่อให้มันงวดอีกหน่อย แล้วก็เพื่อให้มันเข้าเนื้อเต็มๆด้วยนะฮะ เจ้าเห็ดเนี่ย โอเค ตอนนี้ ผมปิดไฟแล้วครับ หมูผัดพริกเผาของเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาจัดลงจานกัน โอเค เรามา ตักลงจานกันดีกว่าครับคุณผู้ชม มีจานของเราสีเจ็บมากเลย เป็น ม่วงมหากาฬเลยนะฮะ โอเค สีมันจะดุๆนิดนึงนะฮะ อาหารที่มา ผสมกับพริกเผาเนี่ย เพราะว่าเจ้าพริกเผามันแหมสีมันก็ น้ำตาลเข้มอมส้มนะ โอเคครับคุณผู้ชม เราจัดลงจานแล้ว แต่เมนูจานนี้เนี่ยเป็นโจทย์ศิลปะที่ท้าทายทีเดียวนะครับ เพราะว่าหมูผัดพริกเผาของเราเนี่ยแล้วเราใส่เห็ดเนี่ยสีมันจะค่อนข้างไปโทนเดียวและค่อนข้างจืดนะครับ ผมจะเพิ่มสีมันเราขาดสีเขียวสีแดงนะครับ ตรงนี้ ผมมี watercress อยู่ นะครับ watercress top ข้างบนหน้าเราได้สีเขียว นะครับ มันก็เป็นเรื่องที่สนุกดีนะครับคุณผู้ชมเราทำอาหารเองกินเองที่บ้านแล้วเราจะแต่งยังไงให้มันสวยแล้วก็อย่างที่บอกครับ อันนี้เป็นโจทย์ที่ท้าทาย เพราะว่าสีมันจะบอกว่าจืดก็คงไม่ถูกซะทีเดียวนะครับเพราะสีมันแชดแต่ว่ามันสีมันเฉดเดียว เราต้องทำให้มันสดใส อันนี้ผมมี พริกแดงซอย slice top ไปรอบๆอีกนะฮะ เราจะ ขับสีมันออกมานิดนึง โอ้ระหว่างที่ซอยพริกแดงนี่มือผมแสบไปหมดแล้วนะตอนนี้ โอเค ครับมาดูกันซิว่ามีอะไรเอามา ปนได้อีก ผมมี อะไรอีก ผมมีหอมเขียวอยู่นิดนึงฮะ เราแอบเอามา drizzle ข้างบนหน่อย ดูมีอะไรขึ้นเยอะเลยคุณผู้ชม <laughs> โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หมูผัดพริกเผาของผม ที่ บ่มหน้าตาสมัยให้มันดูดีขึ้นมา เป็นไงครับ น่าทานไหม